สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ พบกับช่องท้าวอาทหัวหญ้าเกษตรค่ะ วันนี้เราจะไปให้อาหารกบกันนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อกบตัวเมียที่เราให้อาหารไปเมื่อกี้เราก็เลย
อ้าวห้องแล้ว
เอ่อ ยกโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นกบตัวเมีย เตรียมรอย้ายลงกระชังบกของเรานะคะ ตอนนี้ก็ เพิ่งทำสะพานลงไปในน้ำนะคะ จะได้มี ที่ไปวางกระชังบกนะคะ อันนี้ก็กบตัวผู้ให้ไปแล้วเหมือนกัน แต่ว่ากินหมดแล้วนะคะ สีดำมาก ทุกคน เมื่อเช้าก็ฝนตกนะคะ เพิ่งหยุดไป เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้ลมมันเริ่มเปลี่ยนทิศแล้วนะคะ ตอนตื่นเช้าๆมาเนี่ยเริ่ม รู้สึกว่าเริ่มมีหมอก เริ่มอากาศหนาวแล้วนะคะ มีเต่าด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกบ ที่มันกัดหางแล้วนะคะ นี่เราตักแยกมาไว้บ่อนี้นะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ ตัวไหนที่โตเราก็แยกไปไว้อีกบ่อหนึ่ง แต่ว่ากบของเราเนี่ย มันไม่เยอะนะคะ ทุกคน มัน คือมันไม่เยอะ มันมีนิดเดียวเองนะคะ นี่ก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ เลี้ยงไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ให้มันได้เยอะๆ เพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราคัดแยกไว้เนี่ย มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เหลือกบแค่สิบห้าตัวเอง อันนี้ก็จะเลี้ยงไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ มันมีไม่เยอะนะคะ มันมีแค่นิดเดียวเอง อันนี้เราก็จะแยกฝั่งนู้นก็ใช่นะคะ แต่ว่าเราใส่น้ำไม่เยอะ ใส่น้ำแค่นิดเดียวพอนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บ่อฮวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฮวกที่เราเพิ่งคัดแยกเสร็จเมื่อวานนะคะ ก็แยกออกนะคะ ตัวที่มันเป็นขา ตัวที่มันกัดหางก็แยกไว้อีกบ่อหนึ่ง อันนี้ตัวที่ยังเป็นฮวกนะคะ บางตัวก็ยังไม่มีขานะคะ บางตัวก็มีทั้งขาหน้าขาหลัง ก็จะได้ทำการ ตักแยกออกเหมือนกันนะคะ ไปอนุบาลไว้อีกหนึ่งบ่อ อันนี้ให้อาหารไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ฮวกยังก็ไม่เยอะเหมือนกันนะคะ บ่อนู้นก็ใช่นะคะ ดูบรรยากาศ เหมือนท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แต่ว่ามันมีเอ่อเมฆครึ้มฝนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนตกนะคะ นี่บรรยากาศพระอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะที่เราบอกว่าที่เรากำลังทำสะพานก็คือสะพานตัวนี้นะคะ นี่เราทำสะพานไปแล้ว ตรงบริเวณที่เหลือเนี่ยเราก็จะเอาไม้ไผ่ปูพื้นนะคะ ให้สามารถให้เวลาเราเดิน เดินไปให้อาหารกบ แล้วก็เป็นที่นั่งเล่นหรือว่าที่ถ่ายรูปบริเวณ เอ่อ ในสระของเราได้นะคะ กระชังบกเราก็จะย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่า วันนี้ก็จะทำหลังคาแล้วก็ เอ่อ จะปูพื้นให้มันเสร็จก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องท้าวอาทหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ